อาถรรพ์ป่าและประสบการณ์ลุยดงพงไพรในชีวิตจริงของพนมเทียน ชุดจับตาย เมื่อความปรากฏว่ามีเสือดำขนาดใหญ่ออกมาอาละวาดที่บ้านมายอและข่าวก็มาเข้าหูเชิดวรชาติและฉัตรชัย พนมเทียนจึงร่วมกันหาทางกำจัดไอ้ดำตัวร้ายที่มาทำร้ายลูกบ้านจนหน้าตาเละเทะลูกตาทะลักชนิดไม่ตายก็ปางตาย ขอเชิญพบกับ เสือดำที่มายอโดยพนมเทียนได้ณบัดนี้ครับ บทเจ็ด ผมนอนคิดถึงพล็อตเรื่องมัสยาว่าจะเขียนยังไงต่อไปดีและก็หลับไปเมื่อไหร่ไม่ทราบมาตื่นอีกทีก็สายตะวันโด่งแล้วเชิดกับมักหายไปมีแต่ฮัดยีผู้ใหญ่บ้านอันเป็นเจ้าของบ้านด้วยนั่งอยู่ที่หัวกระไดทางขึ้นหน้าบ้านพูดอะไรโวกเวกกับพรรคพวก ผมรีบพรวดพราดลุกขึ้นโดยเร็วประมาณเก้านาฬิกาเศษในขณะนั้นฮัดยีดอเลาะหันมาเห็นก็หัวเราะฮือๆอัดบุหรี่ใบจากควันฉุยอิเอ็งนอนได้อร่อยดีตะวันส่องตูดเลย แกพูดภาษาของแกแปลออกมาก็ได้ความตรงตัวอย่างนี้ผมตรงไปที่โอ่งน้ำที่วางอยู่บนนอกชานคว้าได้ขันพลาสติกล้างหน้าบ้วนปากควักหวีจากกระเป๋าหลังมาหวีผมลวกๆแล้วเดินมาที่ฮัดยีดอเลาะ ไอ้สองคนนั่นไปไหนแล้วล่ะผมถามมองข้ามหัวแกไปยังลานหน้าบ้านซึ่งขณะนี้พวกลูกบ้านอันเป็นสาวแก่แม่ไม้สองสามคนกำลังตำข้าวและโรยเชือกลงไปตักน้ำจากบ่อลึกอยู่แม้สาวนางหนึ่งอายุสักสิบสี่ปีใช้ตีมอคือภาชนะสำหรับตักน้ำชนิดหนึ่งทำด้วยกาบหมากหรือกาบเหลาชะโอนเพื่อประหยัดน้ำหนักสาวสายเชือกดึงตีมอขึ้นมารดหัวอยู่สู้ๆกระโจมอกด้วยสรงเก่าๆซึ่งบางจ๋อย ขนาดนี้ถูกน้ำเปียกรัดรูปแทบจะมองเห็นส่วนทรงหมดทุกซอกทุกกลีบ ปากผมถามแต่ตามองอยู่ที่สาวน้อยมาเลนางนั้น แขกมลายูพื้นเมืองในชนบทเวลาอาบน้ำกระโจมอกไม่นิยมสวมกางเกงในหรือเสื้อชั้นใน ฮัดยีบุ้ยปากชี้มือแต่ผมไม่ได้ดูแกได้ยินแต่เสียงบอกว่าโน่นมันหายหัวกันไปทางโน้นตั้งแต่หัวรุ่ง ทางไหน ปากผมยังคงย้ำถามแต่ตาดันไปมองอยู่ที่บ่อน้ำผู้ใหญ่บ้านคงจะรู้เชิงจุปากจิกจัก ทางโน้นโว้ยสวนทางท้ายบ้าน ข้าชี้อยู่นี่ตาเองไปมองอยู่ที่ไหนสนิ่งผมสะดุ้งโหยงยิ้มแห้งๆคำว่าสนิ่งของฮัจยีดอเลาะถ้าจะแปลก็คือสัตว์นี่นั่นเอง เป็นคำอุทานกึ่งด่าอย่างคนกันเองมากกว่าที่จะเจตนาด่าหยาบคายอะไรนักสำหรับผู้ที่รักใคร่ชอบพอคุ้นเคยกันแต่ผมฟังแล้วก็จักกะจี้หูอยู่มาคิดอีกทีฮัจยีก็แก่คราวอาคราวพ่อผมได้เลยไม่ถือสาอะไรฉวยปืนได้ก็ไต่บันไดพรวดพรวดลงไปรองท้องรองเท้าไม่อยากใส่ให้เสียเวลาล่อกันเท้าเปล่าเลยโดยถลกขากางเกงขึ้นมาถึงหน้าแข้งกันปลายกางเกงเปียกน้ำหรือดินโคลนเพราะพื้นทั่วไปยังฉ่ำชุ่มอยู่เนื่องจากฝนพรำตลอดคืนที่แล้วแต่เช้าวันนี้แดดแรงดี พวกสาวแก่แม่ไม้รวมทั้งแม่สาวคนนั้นด้วยพากันหัวเราะคิกคักตามธรรมชาติวิสัยของพวกเนี้ยเมื่อเห็นผมเดินไปพลางเอาชายเสื้อยัดกางเกงไปพลางดูทุลักทุเลเหมือนมะเทิงไม่เจ้าประคุณพวกนั้นคงชอบใจตรงที่ผมรูดซิปกางเกงลงมาเพื่อยัดชายเสื้อเชิ้ตได้ถนัด หัวเข็มขัดก็ห้อยร่องแร่งกางเกงก็จะหลุดปืนที่ถืออยู่ในมือก็จะหล่นมีหนำซ้ำเวลาเดินผมก็ยังเอาข้างๆไปโดยพยายามจะหันกลับมามองแม่สาวน้อยรุ่นกระเตาะผู้กระโจมอกเปียกน้ำรัดเสื้อหนังมังสาทุกส่วนอยู่นั้นหน้าเข้มผิวเข้มแต่แต่งตึงไปทุกส่วนสัตว์หล่อนหันมาหัวเราะกับผมและแกว่งสะบัดกระโจมอกอยู่ไปมาเล่นเอาเดินสะดุดตอไม้หัวเกือบทิ่มเข้าไปในคอกแพะถ้าไม่เกรงใจฮัจยีดอนเลาะซึ่งจะเป็นอาหรือเป็นลุงของแม่สาวน้อยรุ่นกระเตาะผู้มีนามว่าแอซาะบั่นท้ายกลมคนนั้น กับถ้าไม่กลัวว่าจะต้องถูกจับเข้าพิธีมาโซยาวีคือพิธีเข้าแขกของคนนอกศาสนาก่อนจะได้สมาคมสมสู่กับสาวอิสลาม ผมก็คงจะทดลองมีเมียมาลายูเข้าให้แล้วในครั้งนั้น ขันหมากหรือสินสอดน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่มาโซยาวีนี่ไม่ไหวคิดแล้วเสียวไส้พิลึกทั้งทั้งที่ผมก็กล่าวคำปฏิญาณตนเป็นอิสลามิกชนและพิธีละหมาดได้อย่างแคล่วคล่องในภาษาอาหรับซึ่งกล่าวได้ชัดเจนกว่ามาลายูพื้นเมืองเสียอีกว่าจะยืนตั้งหลักส่งซิกแนวกับแม่สาวและดูวิวงามๆอีกสักพักแต่ก็ต้องสะดุ้งอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงตะโกนมาว่าเฮ้ไปทำอะไรอยู่ที่คอกแพะเว้ยจะเอาลูกขวานหรือว่ายังไง ฮัดยีผู้บรมหวงหลานสาวนั่นเองยืนเท้าเอวหน้ามุ่ยอยู่ที่หน้าต่างไม่พูดเปล่าขยับขวานเล็กๆหน้าตัดแคบแต่ทรงยาวซึ่งพวกพื้นเมืองนิยมมีไว้เป็นอาวุธคู่มือสำหรับเฉาะหัวคนเล่นชูอวดในมือ ผมกระเดือกน้ำลายลงคอโบกมือให้ฮัดยีเจ้าของบ้านแล้วรีบจ้ามอ้าวอ้าวไปตามเส้นทางเดินของสวนยางท้ายบ้านโดยเร็ว มันเป็นคนละทางกับที่เราได้เดินไปสำรวจเมื่อวานนี้พื้นเปียกทำให้สังเกตเห็นรอยเท้าแบบคัดชูของเชิดและตีนเปล่าของเจ้ามะซึ่งเดินตามกันไปอย่างถนัด เชื่อว่าคงจะแกะรอยไม่ยากนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่ผมก็พอจะคุ้นเคยมาก่อนบ้างแล้วเช่นนี้ ตามปกติแล้วเส้นทางในระหว่างสวนยางพูดกันไปแล้วมันก็เหมือนกับรอยทางของด่านสัตว์ในป่าลึกเหมือนกันคือมีเส้นทางเดินเล็กๆติดกันอยู่ไปมาในระหว่างต้นยางที่ยืนอยู่สูงตระหง่านเหล่านั้น ผมแบกปืนเดินตามรอยเท้าคู่นั้นไปเรื่อยๆท้องเริ่มร้องจอกๆเพราะยังไม่ได้กินอาหารเช้าแต่ก็แน่ใจว่าทั้งเชิดและมะคงจะไม่ไปกันไกลนักอาจจะวนเวียนดูร่องรอยอยู่ในละแวกไม่เกินสองกิโลเมตรห่างจากหมู่บ้านออกไปเพราะลึกเลยไปกว่านั้นจะเริ่มเป็นลูกเขาและป่ารกทึบซึ่งแวดล้อมอยู่ทั่วๆไป ก้นบุหรี่เพลเยอร์ของเชิดทิ้งไว้ให้เห็นริมทางก้นหนึ่งทำให้เชื่อได้ว่าตามมาไม่ผิดทางแล้วซ้ำกิ่งไม้เล็กๆก็ยังเป็นรอยหักทิ้งไว้นั่นคือลักษณะการชี้บอกทางของเชิดซึ่งเป็นนิสัยประจำตัวของเขาทุกครั้งที่เดินป่า พอไต่ขึ้นสุดควนหรือเนินสูง ลูกที่ขวางหน้าอยู่ผมก็มองลงไปเห็นคนสองคนยืนกันอยู่ที่พุ่มไม้บริเวณหนึ่งเบื้องหน้าเชิดกับม้านั่นเองนายโย่งกำลังยืนแหงนมองไปตามคาคบไม้สูงส่วนม้าก้มๆเงยๆอยู่กับพื้นดินทั้งสองดูเหมือนจะยังไม่เห็นผมหรือสนใจจะหันมาดู อย่างคุ้นเคยกับการร่วมทีมทรมานบันเทิงกันมาดีอยู่ก่อนแล้ว ผมเองก็ไม่ได้ส่งเสียงทักทายหรือกระตกกระตากอะไรทั้งสิ้นคงเดินทอดน่องลงไปเรื่อยๆอย่างเงียบกริบ อีกประมาณสักยี่สิบเมตรจะถึงคนทั้งคู่มากก็หันมาเห็นมันรีบกวักมือเรียกผมโดยไม่เอ่ยคำใดเหมือนจะเป็นใบ้ไปงั้นส่วนเชิดก็เพียงแต่หันมาปลายตาดูทางผมนิดเดียวเท่านั้นมือหนึ่งอัดบุหรี่แก้มตอบอีกมือหนึ่งถือปืนหนีบในซอกแขนตามองจับอยู่บนคาคบไม้เหนือศีรษะ เมื่อผมก้าวเข้ามาถึงสิ่งแรกที่เห็นโดยการชี้ของเจ้ามะก็คือรอยเท้าลักษณะเหมือนอุ้งเท้าแมวแต่ใหญ่ขนาดปากถ้วยของหวานประทับเป็นรอยเด่นชัดอยู่บนพื้นดินเหนียวบนลูกรังรอยนั้นปรากฏเด่นชัดและเป็นรอยลึกเคียงคู่กันและเมื่อห่างออกไปทางทิศใต้เล็กน้อยรอยก็เริ่มจะเบาบางหายไปทางหลังจอมปลวกที่ปกคลุมไปด้วยข่อยป่า ขนหัวผมลุกชันโดยไม่รู้ตัวนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นรอยตีนเสือในป่าแม้ว่ามันจะไม่ใช่เสือใหญ่ก็ตามแต่มันไม่ใช่เสือปลาหรือเสือกระบากเป็นเสือที่เล่นงานคนมาแล้ว ใช่เหรอผมถามขึ้นเป็นคำแรกมันละ มากระซิบและวุ้ยป่าขึ้นไปบนต้นไม้ใบปกทึบและไม่สูงใหญ่เกินไปนักดูเหมือนจะเป็นต้นสมอตีนเป็ดหรืออะไรทำนองนี้ ผมไม่ใช่นักพฤกษศาสตร์ก็เลยไม่ค่อยจะรู้จักชื่อต้นไม้มากนักทั้งทั้งที่ก็เดินป่ามามากเชิดกำลังพิจารณาอยู่ที่คบอันแยกออกไปเป็นง่ามเหมือนง่ามหนังสติ๊กตำแหน่งของกิ่งใหญ่ที่เอ็นไปทางด้านขวามือมีรอยเล็บข่วนตะกุยไว้เปลือกไม้กระจุยกระจายร่วงลงมาปรากฏอยู่ใต้ต้น ดูนั่นมันข่วนลองเล็บเอาไว้เสียงมะบอกต่อไป ผมมองหน้าเชิดอยากจะฟังหมอพูดอะไรออกมาบ้างแต่นายโย่งยังเฉยเป็นคนไม่มีปากอยู่อย่างเดิมเอาแต่ถุนก้นบุหรี่จนกระทั่งเหลือกุดไม่ถึงนิ้วยังไม่ยอมทิ้งผมก็ไม่อยากจะถามให้เปลืองน้ำลายเหมือนกันเดินพิจารณาเองไปรอบๆต้นสมอตีนเป็ดนั้นแล้วกลับมานั่งดูรอยที่จิกลึกไว้อีกครั้งสัญชาตญาณหรือจะเป็นด้วยสามัญวินิจฉัยก็ตามบอกได้ในทันทีว่าไอ้แมวน้ำตัวใหญ่กระโดดลงมาจากคาคบไม้นั้นน้ำหนักของมันที่พุ่งลงมาทำให้รอยเท้าคู่หน้าประทับไว้ลึกเป็นรอยใหม่คงกลางดึกหรือใกล้ใกล้รุ่งนี่เอง จะให้กะเวลาว่านานสักเท่าไหร่ผมก็ไม่ใช่นายรพินไพรวันเสียด้วยส่วนรอยที่ค่อยๆจางหายไปทางด้านหลังซุ้มข่อยเป็นรอยเดินตามปกติของมันเลี้ยวลัดเข้าพงรกหายไปกินอะไรมาหรือยัง อยู่ไม่อยู่ในโย่งก็ถามผมเรียบๆขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยและไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ผมกำลังสนใจที่จะรู้เลย บ้าเลยยำเลยเรื่องควรพูดกลับไม่พูดเสือกถามได้ว่ากินอะไรแล้วยัง ก็เห็นอยู่นี่ยังไงล่ะใจพูดอะไรอีกไปกลับไปหาอะไรกินกันก่อนเรากับมะยังไม่ได้กินอะไรเลยตื่นเช้าก็ชวนกันเดินมาเล่นๆงั้นเองนายกินมาแล้วสิ กินหอกอะไรล่ะพอตื่นขึ้นมาฮัดยีบาบาเอ้ยฮัดยีดอล่อก็ไล่ให้ตามหลังนายสองคนมาเลยกาแฟสักแก้วก็ไม่ชงให้ใจดำชะมัดจะให้แดกลูกขวานซะด้วยซ้ำสายล่ะ เขาถามเป็นภาษาปักใต้ก็ทำไมล่ะนั่นแหละ ยืนดูอีแม่หลานสาวแกอาบน้ำหน่อยเดียวตะเพิดลั่นมาเลย เชิดยิ้มออกมานิดนึงจากสีหน้ากระด้างเป็นหินนั้นป้องปากบอกผมว่าระวังจะถูกฝังอยู่ที่นี่ไม่ได้กลับและจะว่าเราไม่เตือนไปกลับเราหิวแล้ว ว่าแล้วเขาก็ออกเดินดุ่มๆย้อนกลับไปทางหมู่บ้านโดยนำหน้าเลี้ยวไปก่อนผมกับม้ากวดตามไปติดๆไม่มีใครอยากจะเดินหลังในระหว่างผมกับมะเลยเดินเรียงมันหน้ากระดานเรียงสามเลยเชิดชำเลืองมองแล้วก็หัวเราะ กะเวลาถูกไหมมันมาอยู่ที่ต้นไม้นั้นตอนไหน ผมอดถามไม่ได้ทั้งๆที่ว่าจะไม่ถาม สักตีสามกระมังตอนนั้นนายกะมาหลับแล้วเราได้ยินเสียงมันคำราม ความจริงมันน่าจะเข้าไปในหมู่บ้านแต่ทำไมไม่รู้เปลี่ยนใจไม่เข้าเสียแต่คืนนี้น่าคิดว่า ผมมองหน้า แล้ววันนี้นายจะกลับตานีใช่แล้วเชิดตอบหน้าตาเฉยเรากลับด้วย เราบอกแล้ววันนายจะต้องอยู่กับไอ้ม้าสองคนนายโย่งพูดเหมือนบังคับแล้วบอกต่อมาว่า อย่าทำท่าดีทีเหลวไอ้เสงมันยังปล้ำกับเสือตัวนั้นได้ส่วนนายมีปืน โอ้ยเรามีปืนแล้วนายจับมันขังกรงหรือว่าล่ามโซ่ไว้ให้เรายิงง่ายๆอย่างนั้นเหรอ เอาเถอะหน้าไม่ว่ากลางวันหรือว่ากลางคืนอย่าออกตามก็แล้วกันอยู่บนเรือนฮัดยีนั่นแหละอย่างช้าไม่เกินคืนพรุ่งนี้มันเข้ามาให้นายยิงเองสำคัญยิงให้ถูกก็แล้วกันนอนไวๆหน่อยแพ้ในคอกกะไก่ที่ถุนเรือนจะเป็นสัญญาณเตือนได้อย่างดีที่สุดถ้าเราทายไม่ผิดมันกะเล่นงานแพะฮัดยีแน่ๆผมสบถพำอยู่ในลำคอหน้านิ่วก่อนจะเข้าเขตหมู่บ้านเชิดหันมากระซิบเป็นงานเป็นการว่า เข้าไปถึงหมู่บ้านอย่าบอกฮัดยีกับพวกนั้นเป็นอันขาดว่าพบรอยแล้วคอยห้ามไม่ให้พวกนั้นเดินออกมาทางด้านนี้ก็แล้วกัน ผมไม่พูดอะไรอีกแต่ในใจนึกแช่งชักหักกระดูกในโย่งไปตลอดทาง พี่ชายเตือนไว้ก็ไม่ผิดผมหลวมตัวถูกหลอกมาให้เสือขบหัวเสียแล้วหันไปพิจารณาสีหน้าของเจ้ามะก็เห็นมันเฉยๆไม่ได้แสดงอาการหวั่นวิตกอะไรทั้งสิ้นหรือมันอาจจะยังไม่รู้ว่าเชิดจะทิ้งเรากลับตานีวันนี้ก็ได้ เมื่อเราสามคนกลับเข้ามาถึงหมู่บ้านและล้างเท้าขึ้นไปบนเรือนของฮัดยีดอเลาะเจ้าของบ้านเตรียมกาแฟใส่กาอลูมิเนียมและข้าวมื้อแรกของวันไว้ให้แล้วที่ชานบ้านบนเรือนไม่มีใครอื่นมากไปกว่าเมียและหลานๆของฮัดยี พวกลูกบ้านอื่นๆไม่ได้มาสนใจคอยติดตามข่าวนั่งซักถามอะไรเราอีกดูเหมือนจะเซ็งๆกันไปแล้วเพราะเหตุการณ์ตื่นเต้นหวาดเสียวมันก็ผ่านมาแล้วถึงสามวันและก็คงจะพิจารณาเห็นแล้วว่าพวกเราไม่น่าจะเลื่อมใสอะไรนักในการที่จะทำเป็นผู้กล้าหาญหรือพระเอกช่วยล่าเสือให้ พวกนั้นพิจารณาเราเป็นแต่เพียงไอ้พวกเด็กหนุ่มที่รักสนุกเพียงแค่การยิงนกตกปลาแล้วก็มาทำคึกคักเชิงปลอบขวัญให้งั้นเองเพราะก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่าเราไม่ได้ออกติดตามร่องรอยอะไรของเสือตัวนั้นเอาจริงเอาจังนักอย่างนี้ก็เดินแค่ละแวกไม่เกินสามกิโลเมตรในรัศมีรอบๆหมู่บ้าน แล้วก็เดินกันแค่เวลากลางวันกลางคืนก็นอนเหมือนพวกเขาตามปกติซึ่งแบบนี้อีกสิบปีก็ไม่มีวันได้เจอตัวกัน ระหว่างที่เราลงนั่งขัดตมาดล้อมวงกินข้าวฮัดยีผู้นั่งอยู่บนชานบ้านก็ร้องถามรวมๆมาว่า เห็นขี้มันมั่งไหม เรารู้ว่านั่นเป็นการประชดอย่างไม่ศรัทธาของแก เชิดมองหน้าผมและมะเป็นเชิงปรามให้หุบปากไว้แล้วก็ตอบเรื่อยๆว่า ไม่เห็นอะไรเหลือสักอย่างเดียวป่านนี้มันคงขึ้นเขาไปแล้วละ ผู้ใหญ่บ้านโคลงหัวบ่นพึม ไอ้เซ็งก็ถูกมันควักลูกตาฟรีไปพวกนายมันก็เหมือนพวกตำรวจกับอำเภอนั่นแหละช่วยอะไรไม่ได้หรอกอย่างดีก็แค่มาดมๆดูเท่านั้น เอาหน้าใจเย็นๆอย่างช้ามาเลือนเนี้ยได้ตัว ผมบอกปนหัวเราะก็พูดส่งเดชแก้เขินไปงั้นเอง เสียงฮัดยีซึ่งเป็นมาลายูขากถุยอย่างคนจีนลั่นทั้งทั้งที่ไม่ใช่ฤดูถือบวชค้อนประหลับประเหลือกแล้วก็คว้าหมากแห้งขึ้นมาเคี้ยวหยับหยับ บาบีเกสบทเบาๆแปลว่าไอ้หมู ฮายีอย่าให้ใครเดินออกไปทางท้ายบ้านนี่เลยนะประเดี๋ยวฉันจะประชุมบอกพวกนี้เอง มะพูดขึ้นเป็นงานเป็นการทำมาเชิดถลึงตาไว้แต่เจ้ามะก็แก้ไขสถานการณ์ไปได้เมื่อฮัดยีย้อนถามมาว่าทำไมมีอะไรวะไอ้มะ งูจงอางพบไข่ตัวหนึ่งแล้วแต่ยิงไม่ทันสงสัยจะเป็นคู่ของไอ้ตัวที่อิยิงไว้เมื่อวานเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านสะดุ้งโหยงจริงเหรอเชอะ ตาเท่าดอนเลาะถามไปทางเชิดลิ้นของพวกพื้นเมืองพวกนี้ก็เป็นอย่างนี้เองคือด้วนด้วนสั้นๆและเรียกชื่อง่ายๆของเราเพี้ยนไปหมดเชิดกลายเป็นเชอะไป จริงเชิดบอกหน้าตาเฉยก้มหัวลงตัวเบ้อเร่อกว่าที่ยิงตายไปอีกใครขืนเดินหลงเข้าไปแถวนั้นมันฉกตายไม่รู้ด้วย อย่าเพิ่งให้ลูกบ้านออกไปพ้นบริเวณเป็นดีที่สุดในระยะเนี้ย ในโย่งประกาศเคอร์ฟิวของเขตสวนยางมายอบริเวณนั้นต่อไปอีก การที่เราไม่ยอมบอกถึงร่องรอยเสือดำตัวนั้นที่ป้วนเปี้ยนเข้ามาใกล้หมู่บ้านก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พวกนี้ตื่นตกใจเกินไปนักเพราะตบะเสือมันเหลือร้ายแต่งูน่ะต่อให้เป็นงูจงอางก็ยังไม่เป็นที่หวั่นไหวเท่าไหร่นักเพราะทุกคนรู้ดีว่าหากอยู่แต่เฉพาะในบ้าน มันก็ไม่เคยเข้ามาราวีจนถึงที่เราจึงเลี่ยงคำว่าเสือให้กลายมาเป็นงูเสีย เพียงแค่ป้องกันไม่ให้ใครเพ่นพ่านออกไปพบรอยของมันเท่านั้นเพราะถ้าพบก็จะยิ่งเสียขวัญหนัก เนื่องมาจากไอ้ดำมหาการนั้นยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยหากแต่ป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนั่นเองเตรียมพร้อมอยู่เสมอที่จะเล่นงานคนหรือสัตว์ของหมู่บ้านนี้ จะเป็นเพราะอาฆาตแค้นที่ถูกเจ้าเซ้งเอามีดแทงเจ็บไปแบบเสือลำบากหรือว่าหมดปัญญาที่จะไปจับสัตว์อื่นๆเลี้ยงชีวิตได้ก็สุดที่จะเดาเหมือนกัน ที่เรารู้แน่ๆก็คือขึ้นชื่อว่าเสือแล้วถ้าลงได้กัดคนเข้าแม้แต่ครั้งเดียวมันก็จะคอยจ้องจะเล่นงานคนอยู่นั่นแหละจนกว่าชีวิตมันเองจะจบสิ้น อีกประการหนึ่งที่เชิดไม่ต้องการให้ใครในหมู่บ้านเดินไปทางนั้น ก็เพราะยังไม่แน่ใจว่ามันจะดักซุ่มคอยเล่นงานอยู่หรือไม่ ได้ผลดีทีเดียวแหละสำหรับการโกหกของเจ้ามะ ฮัดยีดอเลาะลุกขึ้นโผล่ออกไปยังประตูหน้าบันไดทางขึ้นเรือนตะโกนเอะอะไปยังพวกที่เดินกันอยู่ยังลานบ้านทั้งหลาย ชั่วไม่นานข่าวเรื่องงูจงอางที่เจ้าม้ากูขึ้นก็กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วพวกนั้นไม่สู้จะตื่นตกใจอะไรนักเพียงแต่เป็นที่เชื่อได้แน่ว่าจะไม่มีใครทะลึ่งออกไปนอกเขตหมู่บ้านอย่างแน่นอน เราไม่ได้ออกไปในป่ายางอีกเลยภายหลังจากกินอาหารเสร็จนอกจากนั่งสูบบุหรี่คุยกันอยู่บนเรือนของฮัดยีนั่นเอง มะออกไปคุยกับเพื่อนฝูงของมันตามกระต๊อบต่างๆเหลือผมกับเชิดบนเรือนเพียงสองคน ฮัดยีกับสมาชิกในบ้านของแกลงไปทำงานเล็กๆน้อยๆอยู่ที่ลานบ้านริมบ่อน้ำผมสังเกตเห็นเชิดนั่งชันเข่าตามองออกไปยังป่ายางรอบด้านอย่างใช้ความคิดและอัดบุหรี่เป็นจังหวะ ผมเดินไปที่หน้าต่างชะโงกออกไปชมทิวทัศน์รอบด้าน ความจริงอยากจะดูว่าใครมาอาบน้ำที่บ่อน้ำนั่นอีกเสียมากกว่าแต่แล้วก็ต้องหันกลับมาเมื่อได้ยินเสียงเรียกเบาๆเชิดผงกหัวให้เข้ามาใกล้ๆอย่ามัวแต่ไปดูอีแม่อาบน้ำอยู่เลยอีทใช้ความสังเกตของนายหน่อย สังเกตอะไร ใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ยเคยเต็มไปด้วยกระรอกมันชุมถึงขนาดไต่กันยั้วเยี้ยร้องกันลั่นไปหมดทั้งดงห่างออกไปนิดเดียวในป่ายางนั่นข้างก็เคยชุมที่สุดตามปกติถึงแม้จะอยู่บนบ้านฮัดยีนี่ก็ได้ยินเสียงมันกระโดดกันกิ่งไม้ไหวไปหมดตั้งแต่เช้าของวันนี้จนกระทั่งเกือบเที่ยงนายเห็นกระรอกหรือว่าข้างสักตัวไหมเอาแค่ได้ยินเสียงก็ยังดี ผมเริ่มเฉลียวใจคิดนั่นสิวันนี้เงียบเชียบดีพิลึก ไอ้ดำอยู่ใกล้ๆเรานี่เองรับรองไม่เกินละแวกกิโลเมตรเดียวเท่านั้น นายโย่งพูดเบาเหมือนกระซิบ เวลาของนายยังพอมีเหลืออย่างน้อยก็อีกตั้งสองชั่วโมงก่อนรถด่านจะมารับทำไมเราไม่ลองย่องไปดู จะย่องไปทางไหนล่ะ หมอนั่นย้อนถามผมแล้วดีดก้นบุหรี่ลงไปในร่องของเรือนที่เข้าพื้นไม้ไว้ห่างๆเป็นช่องขนาดเอานิ้วแหย่ได้พร้อมกับหัวเราะฮือๆไม่มีพรานคนไหนเดินตามตัวแล้วก็ยิงเสือได้หรอกนอกจากในหนังสืออ่านเล่น และจะทำยังไงกันดีล่ะ ผมยอมรับว่าเซ่อและอ่อนหัดเหลือเกินในสมัยนั้นยกให้เขาเป็นลูกพี่ โอกาสของเราก็รอให้มันเข้ามาในหมู่บ้านคืนนี้เท่านั้นแต่จะเข้าหรือไม่เข้าก็ยังบอกไม่ได้ มันไม่แน่ตามปกติแล้วเราควรจะใช้เหยื่อล่อถ้าไม่เกรงใจฮัดยีอยากจะได้แพะสักตัวไปผูกไว้กลางป่าแล้วดักซุ่ม จะช่วยให้เร็วขึ้นปัญหามันมีอยู่ว่านายกล้านั่งเฝ้าไหมเฮ้ย ผมร้องเสียงหลงพูดบ้าๆมัวแต่นั่งเฝ้าแพะมันโดดลงมาจากกิ่งไม้ข้างหลังก็ฉิบหายเท่านั้นสิเวลากลางวันก็พอทู่ซีเพราะมองเห็นอะไรได้บ้างถ้ากลางคืนจ้างสักแสนก็ไม่เอา ทันใดนั้นเองเชิดก็ทำท่าเหมือนจะฉกคิดอะไรขึ้นมาได้ลุกพรวดพราดโดยเร็วคว้าปืนลงบันไดไป ผมงงไม่รู้เรื่องแต่ก็แล่นตามมาด้วย อะไรกันเล่าไม่บอกเล่าเก้าสิบกันมั่งเลยจะไปไหน รีบไปที่ซากงูบองตัวนั้นก็เถอะเร็วเข้า เขากระซิบบอกผมเบาๆแล้วป้องปากตะโกนเรียกเจ้ามะซึ่งไม่รู้ว่ามันมัวไปจีบสาวอยู่ที่ไหนฮัดยีดอเลาะเห็นเราสองคนก้าวไปทางปอเนาะก็ตะโกนถามมาอย่างแปลกใจเชิดไม่ตอบคำใดทั้งสิ้นแต่ผมหันไปร้องบอกแก่ๆช่วยเรียกมะให้ด้วยแล้วเดินชะลอเว้นระยะห่างจากเชิดประมาณสี่สิบเมตรเพื่อรอมะ พักใหญ่ก็เห็นเจ้าประมงน้ำเค็มวิ่งสโลงปลิวตามหลังมาความรีบร้อนและไม่รู้เรื่องราวมาก่อนของมันทำให้ไม่ได้มีอะไรติดมือมาด้วยไม่ทราบว่าเอาปืนไปทิ้งไว้เสียที่ไหน ไปไหนกันโว้ยบู้ไอ้นั่นวิ่งพลางร้องถามไปพลางแล้วก็มาทันผมซึ่งเดินรออยู่มันขยับปากจะพูดอะไรอีกแต่ผมทำสัญญาณให้เงียบและเร่งสาวเท้ากระชั้นชิดหลังเชิดเข้าไปทันที